กองเสียเบิ้งมาละ สดๆจากต้นบ่ เอาเบิ้งก่อน อืม นี่พี่น้องจากหลังเนี่ย เพิ่นปลูกหลายอย่างครับ ถ้าจะไปจากนี่ เป็นบวบเหลี่ยม ชื่อนี่มันเป็นมะระ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สุขคนนะครับพบพอกับผมนะครับจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องครับผู้เพิ่นขอ ขนมจีนข้าวปุ้น น้ำยากะทิพี่น้อง <laughs> ซ่าแน่เด้อพี่น้องเทียจิตไล่มาเรื่อยๆเนาะนี่ เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ยพูด พูด คัก <laughs> สตอใส่น้ำแน่พี่น้องนี่สตอแน่หมากมะระใหญ่ แล้วก็ใบแมงลักเนาะ มะระนี่พี่น้อง เอาอยู่ข้างหลัง <laughs> มากับฉากหลังหมากมะระเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้อง คือเก่า กับจ่ากวาง ยาวเอาทางใดเนาะทางนี้เนาะ สาวใส่สาวใส่ สาวใส่สาวใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิร์ดตัวนั้นพี่น้องทางเสียบ อืม ถ้าแบบนี้ก็ลุยอย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวอยากกองเสียเบิ้งมาละ สดๆจากต้นบ่ เอาเบิ้งก่อน อืม นี่พี่น้อง <laughs> สดๆจากต้นเลย อืม อ่อนๆพอดี แซ่บคักพี่น้องเอ้ย <laughs> จ่ากวางนี่สูงสิมัก อันนึง ถ้าเป็น ขนมจีนนี่ ถ้ามันจ่ากวางต้องเป็นกะทิพี่น้องครับ แซ่บ <laughs> ข้าวปุ้น โอ้มีแหงคอ ยาวยาว บ้านเฮาเนาะคันว่าแซ่บ สดน้ำโกโกก มีแหงคอยาวยาว ภาคหลังเนี่ย เพิ่นปลูกหลายอย่างครับ ถัดจากไปจากนี่ เป็นบวบเหลี่ยม ชื่อนี่มันเป็นมะละ ซอยนี่บัดซอยพี่น้องเพิ่นสิปลูกบวบ ปลูกมะละ เป็นพวกพืชที่มัน ไตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพวกพืชเป็นแบบแบบเลื่อยนะพี่น้อง ว่าที่เป็นตำนินแหน่ก็มีพี่น้อง <laughs> เป็นเป็นแปลงผักในโครงการครับ ในกองพันจากวงนี่แหละครับ โอ้มันปลูกผักงามงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวว่างๆสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับเพิ่นปลูกอหย่างเนี่ย เบิร์ดเท่านั้นพี่น้องครับ สายแซ่บ สายยาว แล้วก็สายสดเนาะ เอาพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเมนูขนมจีนเมนูข้าวปุ้น กับน้ำยากะทิฉากหลังหมากมะระไงพี่น้องพูด คือจังหน่วยไงไถละบุนี่ ในแปลงในโครงการในกองพันจากกวงพี่น้องยาวๆไปมันกระปลูกเป็นแถวเลยนะครับคันว่างๆเดี๋ยวจากกวงที่ไทยมาฝากพี่น้องเนาะคือเก่าครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจังบ่พลาดทุกๆคลิปของจากกวงนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากกวงเจ้ากับข้าวกับน้ำแบบใดอีกมาฝากพี่น้องคลิปนี้ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับสวัสดีครับพี่น้องครับ